ความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยที่นำไปสู่ความตายอย่างไม่คาดคิด เรื่องราวที่เศร้าสะเทือนใจนี้เกิดขึ้นที่รัฐอินเดียนาสหรัฐอเมริกา เมื่อคุณแม่ลูก 4 คนชื่อมาเรียฟลอรินดา ริออสเปเรสถูกยิงเสียชีวิตอย่างไม่คาดคิดเพียงเพราะไปทำความสะอาดบ้านผิดหลังตามรายงานจากนิวยอร์กโพสต์ https://nypost.com/2025/11/07/us-news/mom-gun-down-after-arriving-at-wrong-home-cleaning-job-was-shot-in-the-hat-through-the-door-cop/ แต่ที่น่าสงสัยคือทำไมเจ้าของบ้านถึงต้องยิงเธอ และนี่คือจุดที่สร้างความถกเถียงกฎหมายของอินเดียนา ซึ่งอนุญาตให้เจ้าของบ้านใช้กำลังถึงชีวิตเพื่อปกป้องตนเอง แต่คำถามที่ยังคงคือการกระทำนี้เป็นความจำเป็นหรือไม่ เปเรสและสามีมาริซิโอ เวลาสเกสทำธุรกิจทำความสะอาดร่วมกันเชื่อว่าบ้านหลังใหญ่ในเวสต์ทาวน์นั้นเป็นหลังที่พวกเขาได้รับการว่าจ้างให้มาทำความสะอาด พวกเขาตรวจสอบที่อยู่2ครั้งและเดินวนรอบบริเวณนั้นเพื่อให้แน่ใจว่าอยู่ที่ถูกต้องแต่ขณะที่พวกเขากำลังจะเอากุญแจเสียบเข้าไปในรูกุญแจกระสุนเพียงนัดเดียวพุ่งผ่านประตูหน้าเข้ามาเปเรสล้มลงกับพื้นและเสียชีวิตทันที สิ่งที่ผมต้องการคือความยุติธรรม มาริซิโอกล่าวด้วยความเศร้าสลดเขาเอาชีวิตเธอไป ตอนนี้ผมเป็นพ่อและแม่ของลูกๆพร้อมกับลูกสาวของผมที่ต้องเติบโตโดยไม่มีแม่ แล้วใครจะรับผิดชอบในเรื่องนี้ ตำรวจเมืองอินเดียนาโพลิสกล่าวว่าเสียงปืนดังขึ้นจากภายในบ้านและเจ้าของบ้านยิงทะลุประตูแต่ทำไมเขาถึงต้องยิง เขากลัวว่าจะเป็นการบุกรุกหรือไม่ หรือเป็นเพียงการตอบสนองที่โอเวอร์อย่างมาก สำนักงานอัยการเขตบูนกล่าวว่าคดีนี้ถือเป็นการฆาตกรรมแต่ด้วยกฎหมายปกป้องตนเองของอินเดียนาที่อนุญาตให้ใช้กำลังถึงชีวิตแม้ว่าจะยังไม่สามารถจับมือปืนได้แต่คำถามที่ยังคงคือกฎหมายนี้ใช้ได้อย่างไรในสถานการณ์นี้ คุณคิดยังไงบ้างการกระทำของเจ้าของบ้านนั้นเป็นความจำเป็นหรือไม่หรือเป็นการตอบสนองที่โอเวอร์อย่างมากกฎหมายปกป้องตนเองควรใช้ได้ในสถานการณ์แบบนี้หรือไม่มาร่วมอภิปรายกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ